ก็จะบอกว่าให้ตีระฆังบางวัดก็จะสั่นกระดิ่ง
ครับ
เราก็จะ
อา
ซัดกันเต็มที่เลยครับแล้วพอจบเพลงนี้ปุ๊บงดตีระฆังจนกระทั่งถึงคืนวันเสาร์ปัสกาคำว่างดตีระฆังคืองดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับและบางวัดหลายวัดนะอันนี้หลายวัดเลยนะครับปิดอิเล็กโทนเลยปิดออร์แกนเลย
อา อืม
ลักษณะของพิธีกรรมเป็นแบบนี้ครับก็คือถ้าเราต้องการให้ความสำคัญกับสิ่งใดก่อนหน้านั้นเราจะเอาเขาออกก่อนแล้วพอบางสิ่งเนี่ยกลับเข้ามาใหม่มันจะมีความหมายมากกว่าเดิมเช่นอเลลูยานะครับตลอด 40วันเราตัดเขาออกพอเขากลับมาในคืนวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์เรารู้สึกเฮ้ยเนี่ย
อืม ครับ อา โอ้โฮ
มาแล้วหรือเนี่ยดอกไม้ที่เราไม่เห็นมาวันนี้เริ่มมีดอกไม้เฮ้ยวันฉลองมันเริ่มมาแล้วหรือเดี๋ยวเราตัดเสียงระฆังเสียงกระดิ่งเสียงดนตรีออก
อา ครับ
พอเสียงดนตรีเสียงระฆังกลับมาทีในวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์เฮ้ยมันมีความหมายจริงๆที่พระเยซูเจ้ากลับคืนชีพแล้ว
อืม อืม
นะครับ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้วงเล็บถ้าไม่เล่นดนตรีแล้วมันเหนื่อยอ่ะ
<chuckles> เดี๋ยวเพี้ยน <chuckles>
ก็เล่นคลอคลอก็ได้นะไม่ให้แบบดังเฉพาะตรงนักขับร้องเล่นแบบเอาแค่พยุงเสียงพออะไรแบบนี้นะครับ
แล้วแบบ
อาแต่ไม่ได้แบบกระหึ่ม
ก็ได้นะครับแต่อันนี้
คือถ้าไปดูในหนังสือพิธีกรรมเนี่ยแล้วก็ในช่วงพฤหัสศักดิ์สิทธิ์เนี่ยในตอนเพลงพระสิริรุ่งโรจน์เขาจะมีตัวสีแดงเขียนว่าให้ตีระฆังแต่เขาไม่ได้เขียนคำว่าสั่นกระดิ่งนั่นหมายความว่า
อา เนี่ย
ไม่สั่นกระดิ่งก็ได้เราจะตีระฆังอย่างเดียวก็ได้ใช่ไหมครับ
อา
คือกระดิ่งมันคือระฆังเล็กอะครับ
อ๋อ <chuckles> อา
อ๋อ
โดยนัยยะ
นัยยะโดยนัยยะเท่านั้นเองครับ
แต่ก็คือหลักๆก็คือระฆังจะต้องมีช
มันต้องมีระฆังครับใช่ครับ
ัวร์ๆแต่ถ้ากระดิ่งไม่มีไม่เป็น
คือตอนนี้ด้วยบรรยากาศด้วยความกรุงเทพหรือว่าสังคมเมืองอะไรแบบนี้ครับ
อา
การตีระฆังแบบระฆังใบใหญ่ๆมันทำไม่ค่อยได้แล้วบางวัดก็ไม่มีระฆังไอ้ที่มันเป็นอะคูสติกสุดก็กระดิ่งนี่แหละครับกระดิ่งก็คือระฆังเล็กเขาก็เลยใช้การสั่นกระดิ่ง
อา